โปรดของเราชอบมากกำจัดไว้ก็ดีกว่าแพรมออกมานะคะทุกคนเพราะว่าสั่งมาไซส์ S แต่ว่าตอนนี้ต้องใส่ไซส์ L เชิดฉันมั่นไง
ใส่ไซส์อะไรคะ
ไซส์ M ค่ะร้อยสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะมา review ชุดว่ายน้ำนะคะ พร้อมกับมาบอกวิธีการกำจัดขนของเราด้วย แล้วก็ที่ต้องบอกว่าช่วงนี้เราไปทะเลบ่อยมากแบบที่ไป2รอบแล้วใน2สัปดาห์งงไหมว่าไปทำอะไรกันนะกันหนาแต่ว่าฉันรักการไปทะเลสุดๆ แล้วก็รักในการใส่ชุดว่ายน้ำมากๆ ซึ่งเวลาที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยบางทีแบบว่าขนมันก็จะแพรมออกมาใช่ไหมเราก็ต้องทำการจัดการเขานิดนึงอะไรอย่างนี้ วันนี้ก็เลยจะมาแบบบอกด้วยนะคะ ว่าวิธีการกำจัดขนเนี่ยทำยังไง ซึ่งสิ่งที่เราใช้นะคะก็จะเป็นเครื่องกำจัดขนที่แบบใช้งานง่ายมากๆทุกคนเหมือนแบบ salon at home เลยอะเหมือนเราไปทำที่ร้านเลยนะคะ คือเป็นเครื่องกำจัดขนที่แบบลดคือเวลาที่เราใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องโชว์ผิว ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยตามรสนิยมของเราแล้วนั้นเราชอบให้ผิวมันมีความแบบเนียนๆนะคะ ชอบให้ผิวมันเกลี้ยงๆอะไรเงี้ยเวลาที่ลง oil หรือลงอะไรมันทำให้ผิวดูเงา เนียนดูสู้แดด เวลาโดนแดดแล้วมันฉ่ำมันสวย จริงๆตรงนี้ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องใส่ชุดว่ายน้ำเราใช้นะคะ แต่ว่าใครที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ใครที่รู้สึกว่าไม่ได้แบบไม่ได้ชอบให้ตัวเองมีขนก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ ซึ่งตัวที่เราพูดถึงนะคะก็คือ Ulike นั่นเอง อันนี้นะคะจะเป็นตัว Ulike เครื่อง IPL นะคะรุ่น Air 3 เป็นเทคโนโลยีกำจัดขนในเกาหลีแล้วก็จีนซึ่งก็เป็นแบรนด์ที่จวนจีฮุนเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะคะ พูดเลยว่าอยากใช้เพราะพรีเซนเตอร์ <laughs> ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง IPL นะคะรุ่น Air 3 ที่แบบเขาจะกำจัดขนลงลึกไปถึงรากเลย คือใช้ตัวนี้แล้วเหมือนเราไปทำในคลินิกดังเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้แล้วไม่ทำให้เป็นขนคุดด้วย ก็คือเลิศมากจริงทุกคน แล้วก็นอกจากที่เขาจะกำจัดขนแล้วนะคะ เขายังยับยั้งการเจริญเติบโตของขนอีกด้วย แล้วก็ไม่ทำร้ายผิวเราด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าประหยัดทั้งเงินแล้วก็ประหยัดทั้งเวลาไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าคลินิก เป็นส่วนตัวด้วยก็คือบางทีรู้สึกเขินเวลาที่ต้องไปทำที่คลินิกแล้วแบบ ต้องโชว์ทั้งเรือนร่างให้เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคนก็รู้สึกว่าไม่สันทัดในการที่จะแบบโชว์ทั้งเรือนร่างให้คุณพี่คนอื่นเขาดูก็ใช้เครื่องนี้นะคะทำเองได้ ซึ่งอันนี้นะคะใช้งานง่ายมากก็คือใช้งานไม่ยากเลยแค่เสียบปลั๊กบ้านปกติปุ๊บกดเปิดจอจบ <laughs> เลิศเดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีใช้ให้ดูท้ายคลิปนะคะทุกคนที่สำคัญก็คือฉันมีโค้ดส่วนลดให้ทุกคนด้วยให้ดูกันจนจบคลิปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันขอมา review ชุดว่ายน้ำก่อนเพราะว่าอยาก review มากมันแบบมันเลิศคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ใส่ชุดว่ายน้ำหลากหลายมากๆนะคะ จริงๆคลิปนี้อยากจะมาบอก trick นิดๆหน่อยๆที่แบบสำหรับใครที่อยากจะใส่ชุดว่ายน้ำไม่เข้ากับตัวเองแต่เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วถ้าอยากจะแต่งอะไรก็คือแต่งไปเลยแล้วแต่ทุกคนไม่ต้องมานั่งกังวลว่าแบบฉันขาใหญ่ฉันต้องใส่ชุดแบบนี้ หรือว่าฉันหน้าอกเล็กฉันต้องใส่ชุดแบบนี้ แล้วแต่อยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ แต่ว่าชุดที่เราเอามาเนี่ยจะมาอธิบายแต่ละตัวว่าแบบข้อดีข้อเสียมันยังไงตัวนี้เก็บพุงดีไหมหรืออะไรยังไงหรือถ้าใครแบบรู้สึกว่าฉันโชว์พุงได้ก็เลิศค่ะมาที่แบรนด์แรกนะคะ จะเป็น One Piece ก่อน อันนี้ก็คือตัวนี้นะคะ ใครที่คาดหวังว่าฉันจะมาใส่ให้ดูในคลิปนี้ฉันไม่ใส่หรอกนะเพราะฉันจะ insert ถ้าจะ insert รูปนะคะ แต่ชุดแรกนะคะจะเป็นชุดนี้อันเนี้ยเป็นชุดโปรดของเรานะคะ เมื่อก่อนใส่บ่อยมาก ตอนนี้ก็ยังใส่บ่อยไม่รู้แต่ว่าใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าอ้วนขึ้น <laughs> คือชุดนี้เราใส่ตั้งแต่ตอนที่เราแบบ 4 ปีที่แล้วทุกคน ตอนที่แบบยังไม่กล้าใส่ชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ย อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่กล้าที่จะใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ อันนี้จะเป็น one piece ซึ่งชุดนี้น่ารักมาก ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังมีขายอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันนานมากแล้ว อันนี้ของแบรนด์ April Fool Day นะคะ จะเป็น one piece แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปก คือเหมือนชุดปกติเลยทุกคน แล้วก็ชุดนี้นะคะ จริงๆแล้วแบรนด์เนี้ยเขามีกระโปรงเหมือนกระโปรงเทนนิสมาให้ด้วย ซึ่งกระโปรงเทนนิสนะคะ เราก็ใส่ไม่ได้แล้วเช่นกัน เพราะว่าสั่งมาไซส์ S แต่ว่าตอนนี้ต้องใส่ไซส์ L เศร้าไหมไม่เศร้าเชิด <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่เราแนะนำมากๆสำหรับใครที่อยากจะมีชุดว่ายน้ำคุณภาพดีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะบอกว่าเราลองใช้ชุดว่ายน้ำมาหลายราคามากๆตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักพันจะบอกว่ามันต่างกันนะทุกคนเพราะว่าหลักพันหรือว่าหลักที่แบบคุณภาพหน่อยอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเก็บทรงได้ดี แล้วก็กระชับแล้วก็ผ้าดีอะไรแบบนี้นะคะ ใส่แล้วแบบไม่หลุดไม่ขบออกมาอะไรแบบเนี้ยเลิศชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งที่ชอบมากเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเก็บพุงได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่โป๊ใครที่ขี้เขินใส่ตัวนี้ปุ๊บรู้สึกเหมือนแบบใช้ชีวิตปกติได้ แล้วก็จริงๆชุดนี้เราว่ามันใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วยอ่ะชุดนี้คือเลิศเป็นชุดแรกที่ชอบมากเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนมันน่ารักดูสิใส่แค่ท่อนบนนะใส่ได้นะแต่ถ้าใส่ท่อนล่างปุ๊บก็คือแน่นอ่ะอันต่อไปเป็นแบบโยโย่บดๆนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบรนด์ของคุณสองนะคะ คุณสองชนัทนัชชา เพื่อนของดิฉันเองนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า On the Sea นั่นเองนะคะ อันนี้ชอบมากตอนนางใส่ครั้งแรกคือแบบ F ตัวนี้ค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือลายสวยมากแกคือลายเนี้ยมันเหมาะกันที่จะแบบใส่ตอนที่พระอาทิตย์ตกแบบ vanilla sky อะไรแบบนี้นะคะ สวยมากอันนี้คือจะเป็น two piece แล้วก็อันนี้นะคะมันจะเป็นแบบผูกแบบนี้ค่ะทุกคนท่อนล่างเนี่ยก็คือจะเป็นผูกแบบนี้เลย ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนควรที่จะจัดการขนน้องสาวให้เรียบร้อยก่อนโดยเครื่อง IPL ของ Ulike นะคะ เพราะว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเล็กแต่ก็ไม่ได้เล็กมากนะ แต่ก็กำจัดไว้ก็ดีกว่าเผื่อมันแพลมออกมานะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยจะบอกว่าเวลาใส่ two piece มันจะมี two piece ที่อาจจะเอวสูงเอวต่ำหรือว่าเว้าตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันจะมีความสูง ซึ่งเวลาที่มันสูงแบบเนี้ยมันจะแบบมันจะโชว์สะโพกตรงนี้ได้ดี ใครที่สะโพกสวยๆการใส่แบบนี้ก็คือเลิศนะคะ นี่อะไรแบบนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าการใส่แบบนี้มันช่วยทำให้แบบหุ่นดูแบบยาวขึ้น ช่วงขาดูแบบดูยาว เพราะว่าตรงนี้มันยกขึ้นสูงเห็นไหมมันจะมีช่วงตรงนี้เยอะ มันทำให้ขาของเราเนี่ยดูยาวขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ชุดนี้เนี่ยเขามีแบบผ้าผูกเอวมาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบอาจจะเขินอายก็มีผ้าผูกเอวแบบเบาๆนะคะอะไรอย่างนี้ แล้วก็ two piece แบบนี้นะคะ เวลาที่เราใส่เราชอบมาก เพราะว่ามันคือนมจริง ๆของเราอะ <laughs> คือมันแบบไม่ได้มีความดันอะไรมากมาย ก็คือนมเท่าไหร่ก็คือโชว์แค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้ก็คือมันเป็นทรงคลาสสิกอะเรารู้สึกว่าใครๆก็ใส่ได้นะคะอ่ะแล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ไทยเหมือนกันนะคะ อันนี้ชื่อแบรนด์ว่ากิกี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นแบรนด์ที่น่ารักมากสีชมพูแบบนี้นะคะ ซึ่งจริงๆชุดนี้เนี่ยมันมีหลายส่วนประกอบเหลือเกินก็คือจะมีแบบเป็นตัวกางเกง แล้วก็ตัว เสื้อแล้วก็ตัวแบบเหมือนผ้าผูกเอวนะคะ แต่ว่ามันในรูปแบบกระโปรงแบบนี้ซึ่งน่ารักมาก แต่อันนี้ขอพูดนิดนึงว่าเราใส่อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสะโพกเราใหญ่มากแล้วพอใส่ปุ๊บพุงมันปลิ้นออกมา <laughs> ก็เลยแบบโอเค ควรใส่ไซส์ L อย่างมากไปซื้อไซส์ M อีกนะ Soundtiss ฉันมั่นไงฉันแบบ
ใส่ไซส์อะไรคะ
ไซส์ M ค่ะ เรียบร้อย นี่มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าแล้วมันก็จะแบบเห็นแบบ
ใช่ คือชุดเนี้ยเดี๋ยวแปะรูปใน IG เขาให้ดูนะคะทุกคน คือชุดนี้จริงๆแล้วเวลาใส่อะมันต้องแบบโชว์ตรงนี้นิดนึงอะแล้วก็แบบใส่กระโปรง ซึ่งมันก็จะแบบเห็นสายตรงนี้ขึ้นมาแบบโรดนี่แล้วเขาก็จะมี detail นะคะ เป็นโลโก้นะคะกิกี้ตรงนี้แบบน่ารักสุดๆ ส่วนตัวบิกินี่ตรงนี้เนี่ยเราชอบมากเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือมันเป็นสีที่แบบมีความน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีเป็นดอกไม้อยู่ตรงกลางด้วยนะคะ ซึ่งทรงบิกินี่เนี้ยก็คือแบบเหมือนเมื่อกี้เลยก็คือจะเป็นแบบเนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่แบบเราเห็นคนใส่ทรงแบบนี้จริงๆแล้วบางทีเขาก็แบบไม่ได้ใส่แบบนี้นะเขาเอามาปรับบางคนเขาใส่กันแบบนี้แบบกลับด้านใช่ปะแล้วก็ใส่เป็นแบบเนี้ยอ่ะใส่ให้ดู นี่บางคนก็คือใส่แบบกลับด้านนะคะ มันก็จะได้แบบเป็นอีก mood นึงเนี่ยอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสายเขาเนี่ยตรงปลายเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นตัวเหล็กเหมือนถ่วงน้ำหนักเอาไว้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นบิกินี่ที่แบบมีราคาสูงขึ้นนิดนึง เป็นแบรนด์ที่มีความคัดสรรมาอย่างดีนะคะ ซึ่งอันนี้สีน่ารักมาก แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่แบบทำบิกินี่ออกมาได้น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เราเคยเอาชุดนี้เนี่ยไปใส่กับเสื้อไหมพรมที่ของร้านยานสปอนไทม์นะคะ เป็นแบบเสื้อเดี๋ยวแปะรูปไปให้ดูนะคะ ก็คือเป็นลุคที่แบบน่ารักมากๆ แต่ทรงก็จะไม่ค่อยต่างจากทรงเมื่อกี้เท่าไหร่นะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าตัวกางเกงเนี่ยมันจะมีความเอวต่ำมากกว่า เนี่ยอันนี้มันจะมีความแบบเหมือนเอวต่ำกว่านิดนึงนะคะ ซึ่งเวลาที่แบบเราใส่กางเกงเอวต่ำข้อดีก็คือมันจะโชว์ curve ตรงเอวได้ดีนะคะ มันจะทำให้เราดูแบบดูหน้าท้องสวย ดูเอว ดูแบบตัวยาวนะคะ อะไรแบบนี้ ส่วนใหญ่อะเราจะชอบใส่เอวต่ำเพราะว่าเราอยากโชว์ช่วงตัวเราอยากโชว์เอวของเราอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยชอบใส่แบบเอวต่ำนั่นเอง ต่อไปนะคะ อันนี้เราหาแบรนด์ไม่เจอแล้วเพราะว่าเราได้มาแบบนานมากๆนะคะ อันนี้จะเป็น one piece ซึ่งเรารู้สึกว่าทรงเนี้ยจริงๆคล้ายๆกับทรงแรกเลย แต่ว่าอันนี้จะแบบคลาสสิกกว่านะคะ จะเป็นเรียบๆแบบนี้เลยทุกคน ซึ่งเราชอบใส่ตัวนี้มากหนึ่งเลยก็คือมันดันหน้าอกสวยมากแกตัวเนี้ย เพราะว่ามันแบบมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็สามารถโกยหน้าอกขึ้นมาแล้วมันก็จะแบบบูมบามขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ด้วยทรงที่แบบ safe แล้วก็เก็บพุงได้ดีนะคะ ตูดก็คือไม่ได้โชว์เยอะมาก มีความ safe สุดๆ เวลาใส่แล้วจะดูมีความแบบคลาสสิก มีความเหมือนจะวินเทจเบาๆอะไรแบบนี้นะคะ ด้วยสีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบชอบใส่ตัวนี้มากๆ แต่ว่าคือเราหาแบรนด์ไม่เจอแล้วจริงๆ เหมือนแบรนด์เขาปิดไปแล้ว เพราะว่าเราได้อันเนี้ยมานานแบบนานมากๆตั้งแต่เราอยู่มหาลัยนะคะเฮ้ยแรงจัง ก็เลยอยากแนะนำว่าให้ทุกคนควรมีบิกินี่แบบนี้ติดบ้านไว้สักหนึ่งตัวเพราะมันน่ารักสุดๆ แล้วก็เพิ่งนึกออกนะคะว่ามีบิกินี่แบบนี้อีกหนึ่งตัวก็คือของ Gentle Woman เดี๋ยวโชว์ให้ดู อันนั้นก็คือน่ารักมากๆ เพราะว่ามันจะมี detail แบบข้างๆ เป็นคำว่า Gentle Woman แบบนี้ แต่ว่าเราหาไม่เจอแล้ว แปะรูปเอาละกัน ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะที่ทำชุดว่ายน้ำได้แบบน่ารักแบบน่ารักมากๆ แล้วก็ detail ดีด้วยนะคะ แล้วก็ชุดต่อไปนะคะ ชุดนี้เป็นชุดโปรดของเราที่แบบชอบมาก ก็คือแบรนด์นี้นะคะ เราเห็นมาจากที่คุณยิปซีใส่แล้วเรารู้สึกว่าเลิศ ชุดนี้แบบเลิศแบบสับนะคะก็คือชุดนี้นั่นเองหนึ่งเลยก็คือเราชอบ detail ของแบบเกาะอกสุดๆ แกเห็นไหมเดี๋ยวใส่ให้ดู ฉันที่บอกว่าฉันจะไม่ใส่ แต่สุดท้ายก็ใส่ให้ดูอยู่ดี นี่ทุกคนตัวเสื้อมันเลิศนะดูสิ เห็นไหมมันจะเป็นอย่างนี้แล้วแบบข้างๆมันก็จะปล่อยเป็นแบบนี้ค่ะเหมือนแบบว่าฉันเป็นนางเงือกหรือเปล่า หรือว่าฉันเป็นปลา หรือฉันเป็นลายประกัดหรือยังไง มันเลิศมากทุกคนแล้วอันนี้คือมันสามารถทำได้แบบหลายอย่างมากๆนะคะ แบบอาจจะเอามาพันคอแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะแบบพาดหนึ่งข้างก็ได้ หรือจะแบบทำแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอามาพาดเอวแบบนี้ก็ได้ แกมันแบบอันนี้คือมันเลิศหรือแบบจะเอามาพันแขนแบบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ย คือมันได้หมดเลยอะเรารู้สึกว่าชุดนี้เขาทำออกมาได้แบบเก๋แล้วก็ดูแพงมากๆนะคะ ส่วนท่อนล่างก็จะแบบนี้ มันจะมีความพัวพันนิดนึงทุกคน เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าก็จะเล็กๆหน่อย เล็กๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าข้างหน้าเขาจะมีแบบความพัวพันแบบในทุกคน เวลาใส่จริงๆอ่ะมันจะมีความสวยงามมากๆ ตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ แต่ว่าดิฉันจะ insert รูปให้ คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบใส่อะไรที่แบบยุ่งเหยิงอ่ะทุกคน เวลาชุดมาดูยุ่งเหยิงมาดูมีอะไรดีอ่ะอันนี้ดูกางเกงดู ก็จะมีความแบบหลายเส้นหลายสายแบบสุดๆนะคะ ซึ่งชุดนี้ก็คือเราชอบใส่มากๆ ใส่แล้วดูแพง เป็นนูที่แบบนูถูกต้อง นูที่อยู่กับผิวแล้วดูแพงสุดๆนะคะ แล้วก็แบรนด์นี้นะคะ จริงๆเขามีอีกหลายแบบมากๆ ลองไปดูได้นะคะ มีหลายชุดเลยที่แบบทุกคนสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันเลยนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำที่เลิศที่ปังสุดๆ ซึ่งอันนี้นะคะลืมอ่านชื่อแบรนด์ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรแต่ว่าอ่านว่า try แล้วก็โยรตาโยรตะโยรตาสักอย่างนะคะ คือพยายามไปหาแล้วแต่ว่าไม่มีใครพูดชื่อแบรนด์ให้เราได้ยิน แล้วก็แบรนด์สุดท้ายนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบรนด์ไทยเหมือนกัน ส่วนใหญ่ที่เราเอามาเป็นแบรนด์ไทยหมดเลยนะคะ นี่อันนี้นะคะชื่อว่าแบรนด์ Gems นะคะ คือไม่แน่ใจว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าไป search มามันเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ Gems อะไรสักอย่างแล้วก็ .c นะคะทุกคน ซึ่งอันนี้เราชอบมากเพราะว่ามันเป็นทรงที่เราไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถดันหน้าอกให้อย่างสวยงามสุดๆ คืออันเนี้ยมันจะมีความใส่แล้วแบบงงนิดนึง มันจะมาเป็นแบบเหมือนผ้าสี่เหลี่ยม เหมือนแมสทุกคนมาเหมือนแมสไหมเหมือนแมสไหมจ๊ะฉันเหมือนใส่แมสไหมจ๊ะแต่ว่าเวลาใส่ทุกคนมันจะใส่อย่างงี้นี่ มันจะใส่แบบนี้แล้วก็ดึงลงมานะคะ มันจะเป็นจุดที่ดันหน้าอกของเราให้มันสวยงามมากๆ แล้วข้างหลังนะคะก็คือพันแบบนี้ แล้วก็มาข้างหน้า แล้วก็ผูก อาจจะพันแบบสองรอบก็ได้ นี่อย่างนี้แบบนี้นะคะ ซึ่งชุดนี้ก็คือเลิศมากๆนะคะ อย่างที่บอกว่ามันดันหน้าอกสวยสุดๆ แล้วก็พอมันมีพันๆตรงเนี้ย มันทำให้เอวเราดูแบบมี curve มันแบบเหมือนหลอกตาทุกคนเห็นไหมพอเรามัดตรงเนี้ย อุ๊ยเอวฉันเข้าไปแล้ว บวกกับกางเกงของเขานะคะ กางเกงของเขาเนี่ย เราเพิ่งรู้ว่าการใส่กางเกงที่มันมีโบอยู่ข้างๆอ่ะ อันเนี้ยมันจะมีโบอยู่ข้างๆใช่ปะคือปกติแล้วอ่ะเราเป็นคนที่สะโพกด้านข้างมันจะบุ๋มลงไปนิดนึง ซึ่งบางคนก็โอเค อาจจะมั่นใจแต่ส่วนตัวเราบางทีก็รู้สึกไม่ชอบ แต่ก็แบบมันก็เป็นร่างกายของเราอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเราใส่ชุดเนี้ยทุกคน ไอ้โบตรงเนี้ยมันไปบังสะโพกที่บุ๋มของเราเว้ย แล้วมันทำให้หุ่นเราดูแบบวู้เป็นนาฬิกาทรายแบบเลิศมากๆนะคะ ก็เลยชอบกางเกงตัวนี้มากๆ เพราะว่าเนื่องจากว่าโบมันดูน่ารักด้วย แล้วมันก็บังแบบว่าตรงสะโพกที่บุ๋มของเรานะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าแบบชุดไหนที่มันไม่มีโบมาบัง เราก็ใส่ไหมเราก็ใส่อยู่ดี เพราะว่าฉันมั่นใจ <laughs> ฉันมั่นใจจ้าจบนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบรนด์ไทยหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่ชุดสวยมากๆ แล้วก็จริงๆ อันนี้มีอีกหลายสีนะคะ มีสีดำแล้วก็สีขาวด้วย ลองไปดูได้ใน IG ของเขาเลยนะคะ โอเค review เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องกำจัดขนของ Ulike กันเลย ซึ่งอย่างที่บอกว่าฉันจะไปทะเลอีกแล้ว งงไหมจ้าพี่สาว แต่ว่าอันนี้นะคะก็คือเดี๋ยวหลังจากที่เราใช้เสร็จเราต้องงดเจอแสงนะคะ แล้วก็งดโดนน้ำ6ชั่วโมงนะจ๊ะ ซึ่งอันนี้นะคะที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะคะทุกคน มีตั้งแต่ที่โกนขนนะคะ แล้วก็แว่นกันแดด แล้วก็มีตัวปลั๊ก แล้วก็มีถุงผ้าให้นะคะ แล้วก็มีกล่องมาให้อย่างสวยงามนะคะทุกคน อ่ะ มาเริ่มที่หัวนะคะ หัวของเขาจะเป็นทรงแบนแบบนี้นะคะ ถูกออกแบบมาให้มันมีความแบบแนบไปกับผิวแบบสุดๆ ซึ่งตัวเครื่องนะคะจะมี 2 ปุ่ม มีปุ่มตรงกลางกับปุ่มตรงนี้ข้างๆนะคะ ก็คือเป็นปุ่ม on off แล้วก็โหมดนะคะนี่
ปรับได้สามระดับ
เห็นไหมพอเปิดปุ๊บมันจะมีลมทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถปรับได้ 3 ระดับนะคะ พอกดปุ๊บเนี่ยทุกคนดูแสงข้างหน้านะ นี่เห็นไหมจะสามารถปรับได้ 3 ระดับแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปลอดภัยแล้วก็อ่อนโยนมากๆ สามารถใช้ได้ทั้งหน้าร่างกาย หนวด แก้ม หรือว่าจะเป็นหน้าผากนะคะ แต่ก็แนะนำว่าให้เลี่ยงพวกคิ้วเคราแล้วก็ไรขน ส่วนตัวนะคะก็คือใช้ทั้งร่างกายเลยตั้งแต่แบบขนขาขนแขนนะคะ แล้วก็ขนจักแร้แล้วก็รวมไปถึงบิกินี่ด้วย เดี๋ยวเราจะมาสาธิตที่แขนให้ดูนะคะ เพราะว่าถ้าสาธิตตรงอื่นอาจจะดูแบบสนิทกันเกินไปหน่อย เราเว้นแบบ friend zone ไว้แค่นี้เนาะ <laughs> อย่างแรกเขามีแว่นมาให้ฉันต้องใส่แว่นจ้ะแว่นแบบเลิศแว่นแบบพับได้ด้วยแล้วก็คือแว่นแบบแว่นดารา คือบังแสงได้ดีมากจริงนะตอนนี้มืดมากจริงอ่ะมาเริ่มฉันจะใส่แว่นทำไมตั้งแต่ตอนนี้วะ
และทาโทนเนอร์
<laughs> อ่ะอันดับแรกนะคะ เราต้องโกนผิวกันก่อน นี่คือผิวของฉันนะคะ ก็โกนเลย บางคนอาจจะงงว่าแบบก็จะทำเลเซอร์อยู่แล้วจะโกนขนทำไม คือเวลาที่เราโกนขนนะคะ มันจะทำให้รูขุมขนเนี่ยมันแบบได้รับแสงเลเซอร์ได้เต็มที่นะคะ แล้วมันจะทำให้ลงลึกไปถึงรากได้ดียิ่งขึ้น บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการเลเซอร์ขนเนี่ยก็คือไม่ต้องโกนขนไปถึงปุ๊บแล้วคือเลเซอร์ปุ๊บขนหลุดไปเลยไม่ใช่นะคะ คือมันไม่ได้เป็นการแบบอันนั้นมันเหมือนเป็นการโกนอะทุกคนคือเขาโกนเพื่อให้เวลาเลเซอร์เนี่ยมันลงลึกไปถึงรากจริง ๆนะคะ เราโกนขนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาการลงโทนเนอร์กันต่อนะคะ เพื่อเตรียมผิว หลังจากนั้นนะคะก็รอให้โทนเนอร์เนี่ยมันซึมเข้าผิวไป อ่ะโอเค มาใส่แว่นได้ นี่มืดเลยมองไม่เห็นอะไร นี่นะคะทุกคน เวลาใช้เนี่ยก็คือเราก็จะเจาะไปที่ผิวนะคะ แล้วก็กด ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ทุกคนปกติเวลาที่เราใช้เครื่องเลเซอร์เราจะแบบแสบๆร้อนๆใช่ป่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ร้อนเลยทุกคน มันชิลมากเพราะว่าเขาปล่อยลมเย็นมาตลอดเวลา แล้วก็อันนี้นะคะเราแทบไม่ต้องกดเลยอะเพราะว่าเหมือนมันลงไปปุ๊บเขาก็ยิงให้เลย มันแบบมันแนบไปกับผิวอะซึ่งพอที่เราทำแล้วเนี่ยเวลาที่มันไม่แสบร้อนนะคะ มันจะช่วยแบบลดการอักเสบของผิวได้ เพราะว่า Ulike นะคะเขาใช้เทคโนโลยี Sapphire Ice Cooling นะคะ ช่วยให้ความเย็นกับผิวขณะใช้งาน มันก็จะไม่ทำให้เจ็บหรือว่าร้อนระหว่างทำเลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังช่วยลดพวกรอยดำรอยแดงกระชับรูขุมขนให้มีความแบบเรียบเนียนขึ้นไปอีก นี่ให้ดูนะคะระหว่างข้างที่ยังไม่ทำกับข้างที่ทำแล้วนะคะ ก็จะมีความแบบเกลี้ยงเกลาแบบสุดๆ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้ลงมอยเจอไรเซอร์หรือว่าพวกอะโลเวล่าว่านหางอันเนี้ยลงทับลงไปนะคะ ที่ไม่มีสารเคมีแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ลงไปที่ผิว เพื่อที่จะแบบเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ หลังจากที่ทำแล้วก็จะบอกว่ามันเย็นจริงๆนะทุกคนคือแบบไม่ร้อนเลย คือทำแล้วแบบชิลมากสามารถแบบดูหนังไปแล้วก็ทำไปแต่ว่ารบกวนแบบโฟกัสมานิดนึง <laughs> อย่าแบบทำอย่างอื่นไปแล้วก็ทำนี้ไปโฟกัสมานิดนึง วันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเรามีส่วนลดให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่กับเครื่อง Ulike Air 3 ตัวนี้นะคะ ราคา 10,990 บาท แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีส่วนลดให้ทุกคนนะคะสามารถใช้โค้ดส่วนลดนะคะ ULIKETU หรือว่าจะเป็น ULIKTU สามารถใช้เป็นส่วนลดได้เลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ Ulike Official Store ใน Shopee แล้วก็ Lazada ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรายละเอียดช่องทางการสั่งซื้อแล้วก็โค้ดส่วนลดไว้ที่ description นะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วย แล้วก็อย่าลืมไปใช้ส่วนลดนะคะทุกคน ใครที่ดูคลิปนี้ก็คือลดมากได้ส่วนลดด้วยสำหรับวันนี้นะคะ เราขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ